สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดในช่วงวัยนี้นะครับ คือความรัก
อืม
ความรัก รักของผู้ปกครองและความรักของครูครับ
อืม
เพราะว่าเป็นรอยต่อจะขึ้นมหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
คือประการแรกเลย นักเรียนจะแสวงหาที่ที่ที่มาโรงเรียนนะครับ แสวงหา เด็กของเขาเนี่ยจะต่างคนวัยใสๆก็จะมาโรงเรียนมาก ผลการวิจัยนะครับที่ที่ที่พบในจังหวัดสระแก้วนะครับ ส่วนใหญ่พ่อครอบครัวเขาจะหย่าร้างกันหย่าร้างกันโดยส่วนใหญ่เกือบ
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของเด็กที่นี่ครับ แล้วทีนี้ก็เกิดขึ้นว่าความรักที่เกิดจากครอบครัว
อืม
ไม่ไม่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ สิ่งที่กังวลใจคือความรัก คือความรักในครอบครัวเนี่ยมันส่งผลถึงความรักที่เกิดจากตัวเราให้กับคนอื่น ความรักที่คนอื่นมีให้เนี่ยจะส่งผลอะไรกับตัวเราเอ่อพอครอบครัวเนี่ยให้ความรักไม่สมบูรณ์เนี่ยเด็กเนี่ยก็จะเกิดความกังวลใจว่าเมื่อครูเข้ามาที่โรงเรียนเอ่อมามาที่โรงเรียนแล้วครูอาจจะไปพูดไม่ให้เขาพอใจหรือพูดไม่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 มีพฤติกรรมเชิงบวกทำให้เขามีอารมณ์ที่ไม่ประสงค์นะครับมันก็ทำให้เขาเกิดการเรียนรู้ไม่สนใจนะครับ ก็ทำให้ผลการเรียนตกต่ำเกิดขึ้น สิ่งที่สำคัญเลยครูเนี่ยจะต้องเอ่อเข้าไปอย่างกัลยาณะเอ่อกันเอ่อกัลยาณมิตร หน้ายิ้ม เบิกบานถ้อยทีถ้อยอาศัย พูดจาน้ำเสียงที่ไพเราะ เหมือนกับไปทดแทนหรือเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขาได้
อืม
อย่างเงี้ยครับนะครับ ดังนั้นสิ่งที่กังวลใจมากที่สุดของเด็กนักเรียนผมคือความรัก
ค่ะ อืม อืม
ที่ผู้ปกครองจะมอบให้ และความรักที่ครูจะมอบให้
กดติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ EDUCA ช่องทาง YouTube กด Subscribe และสั่นกระดิ่ง Facebook กด Follow เราและกด Like ด้วยนะคะ ร่วมสนุกส่งคำถามมาทางรายการได้ที่ EDUCA Line เพิ่มเพื่อน at EDUCA thai หรือสแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะคะ จันทร์ปลุกโปรย ปลุกโปรยความดีงามในตัวครูก่อนเข้าเรียน ทุกเช้าวันจันทร์ทาง EDUCA Live